กลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อนะครับเนาะอุ้ยลืมภาษา <laughs> ต้องพูดภาษากลางเนาะต้องปากภาษากลาง
ได้ครับ
<laughs> เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับผมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเผยกระทรวงคมนาคมทุ่มงบ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ขออภัยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนอีสานสกลนครนครพนมมุกดาหารบึงกาฬเชื่อมโยงเส้นทางเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านพัฒนาท่าอากาศยานสกลนครให้มีความทันสมัยรองรับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในการสัมมนาเรื่องยุทธศาสตร์และการบริหารงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีความเจริญเติบโตและส่งเสริมความยั่งยืนทางการคลังของ สามบวกหนึ่ง กลุ่มจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารและจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งจัดโดยคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรณหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับนครพนมนะครับขออภัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครมีนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการสัมมนาพร้อมบรรยายพิเศษการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลมาจากการมีสะพานมิตรภาพเชื่อมโยงระหว่างชายแดนไทย กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าโครงการของกระทรวงคมนาคมนะครับมีโครงการสำคัญที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทั้งรถไฟทางคู่และโครงข่ายทางถนนงบลงทุนราว เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทการบริหารงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก หนึ่งพันหกร้อยห้า ล้านบาทนะครับและโครงการสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อนเศรษฐกิจพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการขอรับการจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกกว่า ห้าพันหกร้อย ล้านบาทให้มีความเจริญเติบโตและส่งเสริมความยั่งยืนทางการคลังนะครับเพื่อให้งบประมาณของประเทศได้มีการใช้จ่ายงบประมาณลงไปยังประชาชนได้ทั่วถึงแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวครับไปฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ในพื้นที่สกลนครก็มีประเด็นในเรื่องของการขนส่งสินค้าที่เชื่อมกับเรื่องของรถไฟนะคะ ซึ่งนครสกลนครก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะสกลนครไม่มีรถไฟทำไมรถไฟไป ข้ามไปทางนครพนม แต่ไม่มีเรื่องจากการขนส่งสินค้าก็จะเป็นเหมือน เป็นเส้นทางใยแมงมุมที่จะมีการ คอนเน็กเรื่องของระบบขนส่งทางบกเช่นเดียวกัน ซึ่งสกลนครเป็นเมืองผ่าน แต่ว่าจุดหมุดหมายของสกลนครนั่นก็คือเรื่องของจุดพักรถการขนส่งสินค้าการขนถ่าย สินค้าก็จะอำนวยความสะดวก แล้วก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของสนามบินให้สกลนครมีความทันสมัยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เรื่องของมิติการขยายแต่ละถนนนะคะในสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรหกช่องจราจรเชื่อมต่อกับทางบึงกาฬแล้วก็เชื่อมต่อกับทางอุดร ซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มการก่อสร้างเกือบเสร็จแล้วค่ะ